สวัสดีครับ สวัสดีครับผม พี่น้องครับผม สวัสดี FC ช่องสังวาลพารวยครับ มา มา มาแล้วครับผม พาเที่ยวลาวต่อครับผม พาจีบสาวลาวครับ เย็นนี้ พา FC จีบสาวลาวครับ เย็นนี้ครับผม ลงแนวทางให้ครับ เลขติดเลขเด่นเดินดีครับ ยังไม่หลุดครับ อ่ะ เริ่มเลยครับผม ลาว ลาวพัฒนาครับผม ลาวพัฒนาวันนี้ครับ วันนี้ 26 ครับผม เลขติดครับ เลขติดเดินดีครับ ยังไม่หลุดครับผม เดินดีครับผม บนล่างเนาะ เล่นบนกันล่างไปด้วยครับ วันนี้ได้ 3 8 2 ครับผม เลขเด่นเดินดีครับผม ยังไม่หลุดครับ สามตัวนี้ วันนี้ผมชอบ 8 ครับ จับคู่ให้ครับ 3 สูตรก็เยอะครับผม หลายตัว เดี๋ยวผมเน้นๆ ให้ครับ 36 37 35 ครับผม สูตรมีเยอะครับผม แต่จะเลือกตัวถูกให้ตัวไหนดีครับผม เมื่อคืนนี้ฝัน เดี๋ยวมีเลขกันให้ครับเลขฝัน พอแอด ฝันแม่นครับผม หวยลาว ชอบออกครับ บางวันก็ฝัน บางวันก็ไม่ฝันครับผม 87ครับผม 83 85 25 28 27ครับผม เลขกันครับ เลขกันเลขฝันครับผม คืนฝันตัวนี้ครับ กันครับผม คัดเน้นๆครับงวดนี้ชอบ 8ครับ ผมว่างวดนี้วันนี้น่าจะเดิน 8ครับ เดินดีเดิน8ครับ8น่าจะเดินดีวันนี้ ยิงแล้วก็สวยทุกตัวครับผม ลาวพัฒนา เน้น8ครับวันนี้ ตัวอื่นก็กันไว้ครับ5 บาท 10 บาทครับผมพี่น้องก็ได้รุ่น เอาแน่นอนไม่ได้ครับผมลาวพัฒนา ขนาด43ออก2วันเลยครับ ออก2งวดซ้อนเลยครับ43งวดนี้จะมา35ไหม36 35 37ครับผม ตัวชอบครับ งวดนี้ผมว่า 8 ครับ วงกลมให้เลยครับ ผมว่า 8 น่าจะเดินดีครับ วันนี้น่าจะเดินครับ วันนี้น่าจะทำงานนะครับ เพราะงวดที่แล้วก็ เลขสูตรครับ ตรงกลางชอบมาครับ งวดที่แล้วก็ได้ 2 ครับ 2 ตรงกลางครับ มาครับ 2 อยู่ตรงกลางครับ มา วันนี้ลองดูครับ ตื่นก็ติดไว้ด้วยครับ เน้น งวดที่แล้ว 2442 จะมา 42 อีกเหรอ ไม่แน่ไม่นอนครับผม หวยลาวเนาะ สูตรมีเข้ามีหลุดครับ แต่สูตร 3 ตัวนี้ยังเดินดีอยู่ครับ บางทีก็จับคู่กันมาครับเนี่ย อย่าง 38 เงี้ย 38 83 28 82 ครับ 32 อย่างเงี้ย บางทีก็มาได้ครับผม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามทางช่องด้วยครับผม ฝากช่องเล็กๆ ด้วยครับ ข้อมูลลุยเต็มที่ครับ เลขฝันเมื่อคืนนี้ครับผมนี่ อันนี้ก็เลขสวยครับ เลขตาม แอดจะชอบ 3 ตัว 3 หางครับ เลขตามจะตามทุกงวดเลยครับ ติดไว้ทุกวันครับ มีอีกตัวหนึ่งครับผม 2442 ครับ งวดที่แล้วก็พอได้คร่าวๆ ครับ เหลืออีกสองหางยังไม่ออกครับนี่ 19 45 24 ครับ เลขตามแอดตามทุกงวดครับ เดี๋ยวเย็นนี้ก็จะซื้อ 42 ติดไว้อยู่ครับ เผื่อไม่แน่ไม่นอนครับผม ตามสามหางนี่ครับ แต่เลขติดเลขเดินดีนี่ครับ 382 ครับผม ถ้า FC มีตัวเลขในใจเด็ดๆ หรือว่าอาจารย์ไหนที่ว่าให้มาก็เอามาจับใส่สามตัวนี้ก็ได้ครับ นี่ยังเดินดียังไม่หลุดครับผมนี่ เดือนนี้ทั้งเดือนยังไม่หลุดเลยครับนี่ สามตัวครับสูตรนี้ ขอบคุณครับผม ขอบคุณ FC ขอบคุณทุกๆ คนครับที่เข้ามารับชมคลิปให้ครับ ฝากด้วยครับ ฝากช่องเล็กๆ ด้วยครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณครับ